เข้าสวนก่อนเข้าสวนก่อน หักข้าวโพดก่อนหักข้าวโพดกับ มันเป็นอย่าง
น้ำกิน
เอางามๆเหรอเออจ้ะ ให้พี่เขาตัดให้ แล้วอีหลานอยู่ใส่ให้อีหลานนะ <laughs> เก็บผักบุ้งแต่เช้าตีสี่ โอ้ฝักใหญ่เถอะเอ้ย โอ้โหเป่งๆเลยดิเอ้ย โชว์หน่อยสิคะโอ้โหเป่งๆเลยเอาโยนมา
ถือดินถือตมไม่ตมข้างล่าง
เออเดี๋ยวถึกดินเดี๋ยวถึกดิน โอ้โห
ไหนก็เอาไปเลือกออก
เออ เลือกเอาเลือกใหญ่ๆฝักใหญ่ๆเป่งๆ แก่ๆ เยอะนะเนี่ย แก่ไหมอืม ระวังขาล่ะ อืม เอาเอา
ดำดำ
ไปเข้าไปตามเข้าไป
ที่มัน ดำดำ
โอ้ยแมง กด คัดออก โอ้ยเรียกนะ เสียดายเนาะเอานี่กินหมด
โอ้เยอะมากเลยพี่น้องค่ะกินบ่หวาดบ่ไหว
แก่หมดแล้วเนี่ยเนี่ยใหญ่เนี่ย
หักเอาเลย
เนี่ยแก่หมดแล้วเนี่ย
แล้วก็หักต้นมันไปเลย นี่นี่นี่
ยัง
เอายังเลย
ยังไปถอยไปเดินไปดิ
นี่ค่ะ ดูค่ะต้นกล้วยค่ะพี่น้องค่ะ เออต้นกล้วยนี่อีกหน่อยเป็นลูกโอ้ยกล้วยก็แพงแพงพี่น้องบ้านอีสานบ้านเฮากล้วยก็แพงแพงกล้วยอ่ะแพงหลายๆคือกันปลูกกล้วยปลูกได้ปลูกกล้วยก็จัดไปค่ะ ยายใหม่ก็ยังปลูกกล้วยเหมือนกัน
มีมีไหนบ้าง
กล้วยดูสิงามมาก
มี
งามไหมคะพี่น้องค่ะต้นบักใหญ่บ้างค่ะเบิ่งต้นกล้วยบักใหญ่เลยค่ะ เข้าสวนตัดข้าวโพดค่ะ อืม น้ำน้ำน้ำรถอ่าน้ำข้าวโพดน้ำน้ำ เราจะไปดูต้นเงาะด้วยปลูกเงาะไว้เป็นไงบ้าง
เอาฝักใหญ่ๆ อันนี้แมงเยอะดิ
นี่ค่ะที่ดูค่ะพี่น้องค่ะ แพนให้ดูเช้าๆค่ะ
นี่เลย
นะคะ เขียวอลามงามไปหมดพี่น้องเนาะสวยงามเลยค่ะนี่
แมงกินหมด
ค่ะ
ข้างล่างมันไม่ลงไปหาดู
เอาไว้เขากินจังมาก
เออ ใส่ ลม ลมลม
สะออนต้นกล้วยพี่น้องยายไหมสะออนต้นกล้วยหลายโอ้ยงามกว่าเลยกี่เดียเบิ่ง ใบบักใหญ่ใบบักงาม
โอเค
อืมสะออนต้นกล้วย
ก็มานั่นเอาใหม่ ดอกเล็กไม่ต้องเอา ฉีดยามัน
โอ้
ตัดต้นมันถิ่มน้ำ
แต่ต้นถิ่นนั่นติ ปาด
เอาต้นที่ว่า
มันจะฝักใหญ่ๆเนาะดูเลือกฝักเหรอคะเวลาดูฝักยังไงแก่ไหม
มันแก่บน
อืมฝนก็ตกเนาะ อากาศก็ดีก็เลยเรียกกันนี่ขนาดเที่ยงแล้วเนี่ย
ไว้
หาเม็ดสวยๆไม่โชว์สักหน่อยสิ
ใหญ่
แก่ หาเอาหาเอาคอยว่าง
เออ โชว์หน่อยเออโชว์
เจาะมีหนอนเจาะด้วยเหรอ
อ่า
อันนี้แล้วมันเป็นนี่แล้วมันได้ฉีดยา
เออเหรอ
ถ้ามันสมบูรณ์โห สามสี่ฝักยี่สิบบาทเนี่ย
สามฝักยี่สิบนะสามสี่ฝักยี่สิบนะเหมือนเขาขายในกรุงเทพละ สามฝักยี่สิบฝักใหญ่ๆเป้งๆเลยเนาะ
อือฮะแก่
อืมอันนี้เอาเอาไปขายเลยคะเนี่ยหรือว่าต้มกินวันนี้จ๊ะ
น้อยมันดี
โอ้ขอดูหน่อยขอดูเม็ดหน่อย
เนี่ยมันเจาะ
โอ้เม็ดใหญ่อยู่ค่ะเม็ดงามงามค่ะพี่น้อง อืม
ต้นทิ้ง
อืมฝัก นะคะ
อ่านี่จะขึ้นอีกเปล่าไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นทิ้งแล้วทิ้งเลยปลูกใหม่
อืม โอ
ไม่ขึ้นหรอก
อ่ะแล้วต่อมันอ่ะ
้
ต่อไปแล้วก็ตาย
อ้าวเหรอ
ดูดูดูฝักค่ะดูฝักค่ะพี่น้อง
ต่อเดี๋ยวมันก็ตาย
นี่ไอ้ฝักใหญ่ๆนี่
ดูฝักค่ะดูฝักโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจับให้ดูหน่อยสินะคะ ดูฝักค่ะโอ้ใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะเป่งๆเลยเนาะน้องฝักใหญ่หลายก็เลยทีเดียว
อ่ะ แก่
วันจะเลือกเอาพรุ่งนี้เขาบอกเขาจะเลือกเอา
อืม
นี่แก่หมดแล้วอ่ะ
อืม เลือกเอาฝักใหญ่ๆไปต้ม
ต้มหม้อหนึ่งก็พอแล้ว
ปาดมึงค่ะพี่น้องค่ะฝักใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ฝักใหญ่
เขาจะเลือกโอ้เอาเนาะ ฟันผิดหม่อง
โอ้ออกสีม่วงๆค่ะพี่น้องแกะดูพี่น้องบาดเม็ดงามงามพี่น้องบาดเบิ่งเบิ่งค่ะนิ่งๆค่ะโอ้
ในเผือกไม่มัน ก็ไม่ได้ฉีดยามัน
อืม อืม
ฝากเพื่อนเขา
อืมหนูก็จะเอาพรุ่งนี้ค่ะ
เอาตัดเอาเลือก้เอาผักแก่ๆใหญ่ๆ
ดูจ้ะโอ อ่ะพอแล้วเหรอคะเนี่ย
พอแล้วต้มหม้อหนึ่งเตรียมหม้อหนึ่งแล้ว
โอ้พอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
เนี่ยปีหน้ามาก็เป็นลูกแล้วต้นกล้วยนะ
นี่ค่ะ
ตกเครือแล้ว ตกลูกแล้ว
ขอยัง
พอแล้ว
เพียบเลยค่ะพี่น้อง
เต็มหม้อ
ใหญ่ๆเลยค่ะดูเบิ้งเบิ้งเบิ้งฝักใหญ่ๆค่ะเนี่ย โชว์เบิ้งค่ะแล้วอึ๊บ นี่ นี่ นี่
พอแล้วใส่หม้อดับหัวไฟต้ม ต้มเคี่ยวไม่ไหวเปลือง
นี่ค่ะ มาดูข้าวโพดค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย
ช้า
มาตัดข้าวโพดไปต้มค่ะพี่น้องค่ะเข้าสวนวันนี้ยายไหมเข้าสวนมาตัดข้าวโพดไปต้มอยู่บ้านนอก หลายมื้อแล้วค่ะ
อ้อยน้ำมัน อ้อยขึ้นมานี่อ้อยทิ้ง
ฝักใหญ่ใหญ่เนาะ
นอนมันเนี่ย ขยาย
ก่อนต้นเล็กๆ
ไอ้ตรงนู้นน่ะแถวนู้นน่ะเต็มเลยหนอนเลี้ยงเนี่ยสามที่ราคาเลยใช่ไหม ไม่ของคนอื่นใช่ไหม
มุมนี้มุมนี้
เออมุมเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงฝั่งนู้นของเขา
ของใคร
ของที่ขายเขาตรงนู้น แล้วเราขุดมาเอามัน
ฝัก
ฝั่งนู้นของเขา
โอ้ฝักใหญ่ๆ
ต้นกล้วยเหรอ
วันนี้ข้าวโพด
ขอบนของเขา
เนี่ยพามาดูค่ะพี่น้องค่ะ
ขายขนม
อ้าวพ่อแต่ที่เขาไอ้ที่เขาปลูกบ้านนี่
นั่นน่ะมันมันก็หนึ่งก็เขาขั้นฝาไปเนี่ย
เข้าสวนหักข้าวโพด หนูข้างล่างนี่เยอะเยอะหนูข้างล่างดูสิดูข้างล่างดูหน่อย
เอาไปทีละหน่อยมันหนัก
เออพี่เผือกก็เอาไปที่ยังยังไม่ได้ครึ่งถุงเลย
หนักนะหนักนะ
ไม่ไม่เผือก
ฮะ
เท่าไหร่หรอก
เอามาเอาตรงนี้ก็ได้
ข้าวโพด
เต็ม
โอ้ยแถวนี้แก่ๆกันเยอะมั้ง
ฝักดูดูฝักค่ะพี่น้องค่ะ